ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับวันนี้มาอู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่มาอัปเดตให้ดูครับของนายจรวย ไอของนายจรวยครับเอาคอกสูงครับนี่ คอกสูงเพลาลอยนะ ไอเพลาลอยยังไม่ได้ใส่ครับนี่รอรอก่อนครับแต่ว่าเพลาเอามาวางครับ นี่ เอาทำเป็นพับครับเปิดได้ครับนี่ถอดได้เปิดได้ครับนี่ นี่ต้องการคอกสูงคอกต่ำเปิดปิดได้เลยครับนี่ อู่ต่อเติมทรัพย์ยินดีเลยครับนี่ นี่ครับเหลืองานสีครับกับงานเจียขัดเล็กๆน้อยๆครับนี่ เดี๋ยวประมาณอีกวันสองวันก็น่าจะได้ลงสีรองพื้นนะครับนี่ ลงพื้นรองพื้นแล้วก็จะโป๊สีแล้วครับนี่ อู่ต่อเติมทรัพย์เนี่ยใครสนใจครับแบบนี้ครับนี่ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับนี่ รูปลักษณ์รูปทรงก็จะประมาณนี้เลยครับนี่สนใจรายละเอียดยังไงติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ อู่ต่อเติมทรัพย์ยินดีเลยครับนี่ นี่ของนายจรวยครับอีกแป๊บเดียวครับนี่ ไม่เกินสิบวันก็น่าจะเสร็จแล้วครับของนายจรวย นี่ ครับ ถ้าใครสนใจครับอยากได้อีตุกอีแตนครับแล้วแต่พื้นที่เขาจะเรียกนะครับบางทีเขาก็เรียกตุกตุกบางทีเขาก็เรียกอีแตน นี่ไว้ใช้งานครับนี่ติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยครับ จะเอาคอกประมาณนี้ครับก็ได้ครับนี่หรือว่าจะเอาคอกเต็มนี่ครับ คุยสอบถามรายละเอียดกับทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ อู่ต่อเติมทรัพย์ยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องเลยครับนี่ สอบถามราคาได้ครับ ใครมีงบประมาณไหนครับนี่ เริ่มต้นที่แปดสิบกว่านะครับนี่อู่ต่อเติมทรัพย์เกียร์ลูกเดียว ถ้าเป็นทรงนี้ครับนี่ประมาณนี้ครับไม่มีคอกบนครับ เกียร์ลูกเดียวก็อยู่ประมาณที่แปดสิบกว่าครับ ถ้าเกียร์สองลูกก็อยู่ประมาณที่เก้าสิบถึงหนึ่งแสนครับแล้วแต่ออปชั่นครับ ออปชั่นเยอะออปชั่นน้อยครับนี่ ถ้าสนใจยังไงครับติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่อู่ต่อเติมทรัพย์ยินดีให้บริการให้คำปรึกษาครับนี่ คันนี้จะเป็นเกียร์สองลูกครับ เพลาลอยคอกสูงครับนี่ของนายฉลวยครับนี่ ก็ ราคาผมก็ไม่ได้สอบถามทางอู่ว่าจบไปที่เท่าไหร่นะครับนี่ ถ้าอยากรู้รายละเอียดครับทรงประมาณนี้ครับเกียร์สองลูกครับ เพลาลอยครับโทรมาสอบถามทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลย นี่ทรงก็สวยๆเลยครับนี่ ดูครับนี่ ติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับถ้าใครชอบทรงรูปลักษณ์ประมาณนี้ครับ อู่ต่อเติมทรัพย์ยินดีให้บริการนะครับ หรือว่าจะเอาเกียร์ลูกเดียว เพลาเดียวครับไม่เอาเพลา ไม่เอาเพลาสองลูกครับนี่ก็ราคาก็จะถูกลงหน่อยครับ ไม่ถึงแสนแน่นอนครับนี่ แล้วแต่พูดคุยครับนี่โทรมาสอบถามข้อมูลกันได้ครับนี่ คันนี้ครับเอาทรงประมาณนี้เลยนี่ อู่ต่อเติมทรัพย์ครับจัดให้ หรือว่าใครต้องการใครรีบอยากจะใช้รถนี่อู่ต่อเติมทรัพย์ เราก็พอมีแบ่งปันให้ใช้ก่อนนะครับนี่ หรือใครจะสั่งทำครับนี่เพราะว่าของเราก็ติดจองหลายคันแล้ว ถ้าสั่งจองได้ครับนี่ ใครอยากใช้รถ เร็วๆครับสั่งจองมาเลยครับ ช่างไหวไหม ฮะ โอ้ <laughs> ช่างเริ่มไปเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ติดจองอยู่หลายคันอยู่ แกก็มีงานหลายอย่างครับมีทั้งสวนอ้อยสวนไรด้วยครับนี่ต้องวิ่งไปดูงานอยู่ ทางบ้านด้วยครับนี่ ก็ ครับอาทิตย์หนึ่งก็ก็ทำเกือบเจ็ดวันนะครับบางทีก็มีงานที่บ้านแกก็กลับบ้านไปก่อนครับนี่ ถ้าใครสนใจยังไงครับติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยครับนี่ เจ้าของอู่ใจดีครับรูปหล่อครับอืมใจดีด้วยครับ พูดเพราะโทรมาคุยสอบถามข้อมูลกับแกได้เลยครับนี่ ถ้าใครสนใจรายละเอียดยังไงก็ อย่าเพิ่งเปิดนะ อืมนี่ครับ รูปลักษณ์รูปทรงก็ประมาณนี้แหละครับคันนี้ของนายจรวยนะครับนี่ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับของนายจรวยครับอีกแป๊บเดียวครับน่าจะไม่เกินสิบวันก็น่าจะเสร็จส่งมอบได้เลยครับคันนี้
อ่าชุมพลบุรีก็รออยู่นะชุมพลบุรีถ้าจะมา
อ๋อตาบอกว่ามีของชุมพลด้วยนะครับชุมพลบุรีถ้าจะมาเข้ามาที่อู่ครับโทรมาก่อนได้เลยนะครับนี่ แถวนี้ก็น่าจะรู้จักครับเส้นประโคนชัยบ้านกรวดนะครับนี่
แกรู้จักอยู่
อ่าแกตาแกบอกว่ารู้จักอยู่ครับเส้นประโคนชัยบ้านกรวดครับตรงที่ที ไอ้ขยะไอ้ของอำเภอประโคนชัยครับเลี้ยวมาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับนี่ก็จะเจออู่ต่อเติมทรัพย์เลยครับนี่ อู่จะอยู่ขวามือครับติดถนนใหญ่ถนนดำเลยนะครับนี่ ถ้าใครสนใจครับ ถ้าใครจะเอาออปชั่นเพิ่ม จะเอาแบบธรรมดาครับเราก็มีนะครับนี่ราคาปกติครับเริ่มต้นที่แปดสิบกว่าครับ ราคาเริ่มต้นครับ คันซีใหม่เกียร์ใหม่คือ ใหม่หมดทุกอย่างเลยครับคันซีอาจจะเป็นเออเป็นเป็นคันซีกระบะเนาะเป็นคันซีเก่า แต่ว่าเรารถรถรถต่อใหม่ครับนี่รถต่อใหม่นะครับเริ่มต้นที่แปดสิบกว่าครับ
เขาใคร
เกียร์ลูกเดียว
อยู่หลังกระบะ
นี่แหละ ถ้าใครสนใจครับข้อมูลสนใจรายละเอียดครับติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์เลยครับนี่
โอ้อยู่หลังกระบะคันน่ะ
อู่ต่อเติมทรัพย์ยินดีให้บริการเลยนะครับ นี่หรือใครจะเป็นแต่ชอบแบบรูปลักษณ์แบบ อู่เล็กๆเด็กๆทำนี่ ก็จะขึ้นคันซีใหม่แล้วนะครับนี่ ติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยเหมือนกัน นี่ รายละเอียดออปชั่นครับรูปลักษณ์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับของอู่ต่อเติมทรัพย์ครับ
คันเหมือนกันอาจจะราคาไม่เท่ากันอยู่ที่ออปชั่น
อ่าคันเหมือนกันอาจจะราคาไม่เท่ากันแล้วแต่ออปชั่นครับใครจะเพิ่มเติมอะไรครับ ก็คุยกันเอาครับนี่เพราะว่าแต่ละคันแต่ละ ไอ้นี่ก็ราคาไม่เหมือนกันครับนี่ แล้วแต่เจ้าของรถครับจะเอาตัวไหนเพิ่ม สตาร์ทมือสตาร์ทกุญแจนี่อันนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีครับนี่จะเอาเพลาลอยกระทะผ่าเสริมเนบ แต่เนบทางอู่ก็เสริมให้ครับแต่ว่าเออก็บรรทุกได้ สามสี่ ตันนะครับ หรือว่าจะเอาเพิ่มอยากได้ ห้าหก ตันเนี่ยก็ต้องคุยกับทางอู่เอาครับเนี่ย เพราะว่าแต่ละคันแต่ละรถแต่ละเจ้าของก็เอาไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่คุยกันครับ
โอ้ยดูหนึ่งแท่งน้องมาเก็บเลย
ถ้าใครสนใจครับ
บอกว่า
รายละเอียด โทรมาคุยกับทางอู่เลยนะครับถ้าอยากได้รถไว้ใช้งานสักคันหนึ่ง นี่คันนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับนี่
ยาง
อยากรู้ราคาจบที่เท่าไหร่ครับ
แล้ว
โทรมาคุยมาสอบถามทางอู่เลยนะครับนี่
กระทุกกระทะยัง
นี่
ยางมายังไงเอาไปเฮ็ดเอา
นี่ครับนี่ยางให้ทางอู่ ใส่ยางให้ใหม่อะไรใหม่ครับไม่ไรอยากได้ยางเก่ายางอะไรเข้าโทรมาคุยกับทางอู่ได้เลยนะครับนี่
โอนให้
นี่ทางอู่ยินดีนะครับ
มียังเพิ่มเอ้า ต้องคิด
ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
มอลลี่
ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับสวัสดีครับ